สวัสดีครับผม ผม Pond นะครับ ในที่สุดเราก็กลับมากันกับเกมนี้อีกหนึ่งครั้ง แต่ว่าเป็นการกลับมาที่ผมมีคำถามกับทุกคนว่า เราควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีครับผม สำหรับ map นี้เนี่ยผมบอกตรงๆเลยว่าน่าจะเป็น map ที่ผมเล่นมานานที่สุดในบรรดา map ใน Roblox แล้วมั้ง มันเป็นการเล่นที่เรา AFK ไว้นะสิ โดย map นี้เนี่ยผมพยายามที่จะเล่นแล้วก็ AFK เพื่อให้มันทันโลกล่าสุดของการอัปเดต แต่ว่าไม่ว่าจะทำยังไงเราก็ไม่สามารถที่จะเล่นทันผู้พัฒนาได้นะครับผม เป็น map ที่ข้อดีเลยก็คือขยันอัปเดตมาก ใครที่เป็นคนกระหายคอนเทนต์เนี่ยบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ประมาณ 3 วันอ่ะเขาอัปเดตทีหนึ่งอ่ะแบบอัปเดตย่อยอย่างเงี้ย1 2ปุ๊บ แล้วก็สุดท้ายอัปเดตใหญ่อันนึง แล้วก็อัปเดตย่อยต่อ 1 2 ปุ๊บอย่างเงี้ยครับผม มาตลอดเลย เลยทำให้เราแบบมีคอนเทนต์เล่นตลอด แต่ว่าก็นั่นแหละ เราใครที่แบบกำลังแบบหาว่า เราจะเล่นไปถึงจุดไหนเราถึงจะสามารถตามทันผู้เล่นเก่าได้ อันนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันก็จะเป็นความ เขาเรียกว่าความเหลื่อมล้ำนิดนึงเนาะ แต่ว่าเกมมันไม่ได้แข่งกันอยู่แล้ว เราก็แบบสามารถปล่อย AFK ชิวๆเล่นชิวๆได้ อย่างตอนเนี้ยผมเล่น map นี้มาประมาณ 1,550 ชั่วโมงครับผม ทุกคนฟังไม่ผิดนะ เนี่ยผมมันเป็น map ที่ผมปล่อย AFK ไว้เนี่ยผม Time Play 1,560 ชั่วโมงแล้ว เนี่ยผม อันนี้คือแบบปล่อยมาพันกว่าชั่วโมงโดยที่ผมปล่อยอย่างเดียวแต่ผมไม่ได้มาลง dungeon ไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ย บางทีผมก็อาจจะพลาดแบบพวกอัปเกรดต่างๆไป แต่ว่าผมก็พยายามทำในสิ่งที่แบบมันพอทำได้ผมอย่างเงี้ย อย่าง power เนี่ยดูสิ ผมก็พยายามแบบอัพเท่าที่แบบผมจะไหวแล้วนะเนี่ยผม คือจัดมาแบบสุดทุกอันเท่าที่มันเป็นไปได้นะฮะ พวกเนี้ย คือแบบเอามาให้เต็มที่ให้หมด แต่ก็นั่นแหละท้ายแบบผมก็ตามไม่ทันอัปเดต ผมก็เลยคิดว่าเราจะแบบสู้ต่อดีไหม หรือว่าเราจะเล่นถึงแค่จุดเนี้ย คือผมเป็นคนชอบ Overlord ใช่ไหม ผมมาถึงโลก Overlord แล้ว แต่ว่าการที่จะสู้โลกนี้ได้เนี่ย มันก็ต้องกลับไปอัพตัวละครให้มันเก่งขึ้นกว่าเดิมอีก แต่ผมใช้อาวุธที่แบบนี้ผมดูนะ นี่ เป็นอาวุธที่ดีที่สุดในโลก 2ที่ผมเปิดถึงนะครับผม ถ้าเกิดเป็นโลก2เนี่ยเห็นไหม มันจะมีอาจจะมีหลังๆอาจจะมีอาวุธที่เก่งกว่าหรืออะไรก็ตาม แต่ว่ามันดีที่สุดในโลกที่2นะผม เพราะว่ามันได้จากนี้ด่านของ Hollow เนี่ยผม damage อยู่ที่ 50 นะ อ่ะว่าเราใส่ไปเงี้ยผมดูนะก็ยังฟันแทบไม่เข้าดูสิ ผมจะใส่ power นะครับผม เป็นออร่าเนาะ ที่แบบเป็นบวก damage คูณ2 แล้วก็คูณอีก 1.5 ไปนะครับผม ดูดิ ได้แค่นี้เองอ่ะทุกคนนะ ยังสับได้แบบยังไม่ดีพอผม ผมเปิด damage คูณ2ด้วยเนี่ยผม ก็เปิดขนบด้วยอ่ะ ดูนะ นี่ครับผม แล้วถ้าเกิดเราต้องเปลี่ยนเป็นอวตาร damage คูณ5อีกอย่างนี้อ่ะ แล้วก็ accessory เปลี่ยน damage คูณ 1.5 มาอีก แล้วก็อาจจะต้องแบบเปลี่ยนตัวของ power ที่เป็น Demon Foot ให้เป็นคูณ10 damage มาอีก นี่ผมต้องจัดของประมาณนี้ฮะ เราถึงจะสามารถแบบฟันตรงนี้ได้แบบเต็มที่นี่ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องเลือกแล้วว่าเราจะไปต่อ แบบเราจะทำตัวละครสายโจมตีเพื่อไปต่อหรือว่าเราจะแบบกินเวลาฟาร์มฟาร์มฟาร์มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆผม มันเหมือนจะดูเยอะแต่เห็นพวกคนแต่ดูนะพอเราสลับมาเป็นตีตัวใหม่ปุ๊บมันก็จะแบบเห็นไหม damage ก็จะเริ่มลดแล้วผมเราก็จะต้องกลับไปแบบอัพพวกของต่างๆที่เราแบบไม่ได้อัพนะผมอย่างเช่นตัวของ dungeon ใน โลกที่1หรือว่าแบบพวกตัวอัปเกรดพวกนี้ให้มันสุดให้หมดซึ่งผมก็อัพสุดแล้วนะตัว game pass ผมก็แบบจัดมาเต็มแล้วผม นี่ผม game pass นี่แต่เขาก็ดีนะผมเนี่ยอันนี้คือ game pass ทั้งหมดที่ผมมีเนี่ย คือมาจากการที่ผมเล่นเฉยๆเลยนะผมเนี่ยพวกเนี้ย คือเล่นเล่นเฉยๆแล้วก็แบบซื้อ game pass พวกนี้มาได้หมดเลยนะเป็นอะไรที่ดีมากๆครับผมแม้แต่ตัวของ game pass ที่มันใส่ตัวซอมบี้คูณ2 fighter มี2ตัวแล้วก็ไททันผมใส่แค่ตัวเดียวไปอยู่นะครับผมแล้วก็ Stand ผมก็ใส่2นะแล้วก็ตัวของซอมบี้ผมก็เปิด pass ใส่2นะผมดูดิ นี่คือแบบคือเป็น game pass ที่ได้ฟรีหมดเลยนะผมเป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างที่จะดีมากๆสำหรับเกมนี้เนาะก็คือนั่นแหละผู้เล่นสายฟรีที่แบบเล่นชิลๆเน้นปล่อยก็อยู่ได้แต่ถ้าแบบลองมาปล่อยอย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ยคือเป็นพันกว่าชั่วโมงเนี่ยถ้าตีเป็นวันมันก็ทุกคนลองเอา 1560 ไปหาร24ดูครับผม มันเกือบ2เดือนกว่าที่ผมเล่น map นี้มาแล้วมันก็แบบ เป้าหมายของผมคือผมพยายามจะตามให้ทันแบบผู้เล่นเรียกว่าอะไรอะด่านล่าสุดของเกมไงเราจะได้สามารถแบบปล่อยแล้วก็ค่อยๆมาเล่นตอนอัปเดตอย่างเงี้ยแต่ว่ายิ่งสู้ก็ <chuckles> นี่ครับผมอันนี้คือยอมรับอันนี้แบบไม่ได้เหนื่อยใจหรืออะไรนะผมคือยอมรับว่าผู้พัฒนาเขาอัพคอนเทนต์มาถี่มากๆแต่ว่ามันก็ดันมี map ใหม่ที่ผมไปเห็นไม่รู้ map ใหม่หรือเปล่าแต่ผมไปเห็นมันขึ้นแนะนำมาในตัวของ Roblox ก็คือ map ตัวของ Anime Waypoint นะครับผมซึ่ง มันเพิ่งอัปเดตมาได้แค่ประมาณ1อย่างเงี้ย อัปเดต1มานิดๆผมก็เลยคิดว่าหรือเราจะเลิก map นี้แล้วเราจะไป Noob to Pro ใน map นั้นดี Anime Waypoint ใครที่เคยเล่นแล้วสนุกหรือเปล่ายังไงก็มาคอมเมนต์บอกผมได้นะผมก็แบบสนใจอยู่เพราะว่ามันเป็นแนวเดียวกับ map นี้เลยก็คือ ปล่อยตัวแล้วก็ตีไปเรื่อยอย่างเงี้ยทิ้งไว้ถ้าเกิดแบบคนไปลองมาแล้วว่ามันสนุกหรือว่ามันก็เหมือน map นี้แหละไม่ได้ต่างอะไรกันมากผมก็อาจจะเปลี่ยนแนวแนวนี้ไปเลยก็แบบลองไปหา map ใหม่เล่นแล้วก็มาทำคลิปแต่ว่า map นี้ก็คือเนี่ย <chuckles> พยายามสุดแล้วครับผม เหลือแต่อะเราไปลง dungeon นะครับผมมาที่โลก2เนี่ยแล้วก็ลง dungeon ถ้าเกิดผ่านก็อาจจะได้แบบตัวของ dungeon ไอ้นี่ที่ damage คูณ10มาอีกอันหนึ่งนะผมเป็น achievement ของ dungeon ที่มีชื่อว่าอะไรนะผมก็จำไม่ได้อะ น่าจะตัวของ มุนโดมั้งเนี่ยผมเนี่ยสุดท้ายอะถ้าเราถึง wave 20อะมันก็จะได้ตัวของอวตารคูณ10 damage มามุนโด raid นะครับ ซึ่งข้อดีของโลกที่2ก็คือมันเป็น raid ที่มันใช้กุญแจเนาะเราลงตรงไหนก็ได้ครับผมนี่ 16ปุ๊บก็มาเลยครับผมนี่17 18 19 20โอเคผ่านละเรียบร้อยครับผม นี่แล้วเราก็ได้ตัวของอวตารที่คูณ10 damage มาแล้วนี่ฮะ นี่ครับผมปึ๊บอวตารคูณ10 damage ผมขอใส่ไปก่อนนะมีไหนวะ ต้องมากดล็อกด้วยผมมันจะได้ขึ้นมาอยู่ข้างบนไม่งั้นคือแบบมันไม่ยอมมาอยู่ข้างบนให้ อยู่ไหนวะอวตารคูณ10 damage ของผม ล็อกไว้ด้วยนะประเด็น อันนี้ไงนี่ต้องล็อกไว้ผมแบบนี้คูณ10 damage confirm นี่ครับผม ข้างบนต่อนี่ใส่ไปเลยผมคูณ10 damage นี่เราก็อาจจะไปต่อในของ Overlord ได้เนี่ยครับผม ก็เลยคิดว่าอ่ะอันนี้ก็แบบเป็นที่บ่นๆเนาะใครที่แบบคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกได้นะว่าแบบพี่ควรจะไปต่อให้มันสุดอีกนิดเดียวจะไปหรือว่าแบบไปลองตัวของ Anime Weapon ก็ได้นะผมอันนี้เนี่ยเห็นไหมนี่ขนาดอวตารคูณ10 damage แล้วนะดูดิยังต่อยตัวของ มาโระหรือก็คือตัวมันจะมีผมจำชื่อไม่ได้ใน Overlord อะที่มันจะเป็นของฝาแฝดอะ <laughs> จำชื่อไม่ได้จริงครับผมมันจะมีตัวของ ชื่ออะไรนะมาเระกับตัวของอีกหนึ่งตัวอันนี้น่าจะเป็นมาเระเนาะแล้วก็เมื่อกี้ที่เราเพิ่งต่อสู้ไปอาจจะเป็นสักคนหนึ่งเห็นไหมผมดูดิดีเชลเทียไม่เข้าอ่ะเราจะต้องแบบ ตามไอ้พวกแรกๆก่อนเพื่อที่จะแบบเอาหินมาเพื่อสุ่ม reroll ตัวของ Overlord ตรงพวกเนี้ยเนี่ยผม หิน damage ตรงเนี้ยแล้วก็หิน อัพพลังงานอย่างเงี้ยครับผมดูดิผมเล่นจนถึง rank 290จุติมา6รอบนะนี่ผม rank 118แล้วก็เลเวล290จุติ6รอบนี่ผม คือแบบเป็นอะไรที่ก็ส่วนหนึ่งก็มันก็แบบเริ่มเบื่อแหละไม่ใช่หรอกเพราะว่าผมเล่นมาตามแบบที่ชอบใช่ไหมแล้วพอมัน collab Overlord เนี่ยผมเป็นคนที่ชอบอนิเมะ Overlord พอมันถึงจุด Overlord แล้วเนี่ยอันต่อไปมันก็แบบไม่ได้เป็นอนิเมะที่เราชอบอะไรสักแบบขนาดนั้นอะอย่าง Thriller Bark ก็เป็นตัวของ One Piece ใช่ปะ แล้วก็Amusement Park นี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของเรื่องอะไรนะครับผม รีเมนัวก็รีเมเนอร์ก็อาจจะเป็น Re:Zero ใช่ปะ Afodo Academy นี่ก็ไม่รู้นะครับผม Science Village ก็ อะไรนะเซนโกคุนั่นแหละผม จากเรื่อง Dr. Stone อะ แล้วผมไม่ได้ชอบพวกนี้มากเท่าไหร่ผมก็เลยคิดว่าอาจจะพอแล้วก็ลองไปเริ่มใหม่ที่ Anime Waypoint ใครที่แบบคิดเห็นยังไงก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะครับผม โอเคเนาะก็เป็นคลิปที่แบบมารีวิวความรู้สึกหลังจากเล่นมา 1,560 ชั่วโมงนะผม ก็ใครเขียนยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมสำหรับใครที่ดูถึงจุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม